สวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ว้าว บรรยากาศดีจังเลย
ตรงนี้เขาเรียกว่าทุ่งอะไรนะ
เขาเรียกว่านิวซีแลนด์เมืองไทย
นิวซีแลนด์อ่านิวซีแลนด์เมืองไทย
ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ
ตรงนั้นเหมือนทุ่งหญ้านะโอ้โหสวยมากเลยตรงนั้นจะเป็นทุ่งหญ้านะ
โอ้ดูสิ เหมือนทุ่งหญ้าสวรรณาสวยมากหูยดูดิ สวยมากเลย คนเขาก็มาตั้งแคมป์กันนะเพื่อนๆตรงนู้น
ซูมเลย
ใช่กางเต็นท์กันอู้บรรยากาศดีมาก
ซูมได้นะ
นี่ไงซูมแล้ว อ่ะพี่บอสถ่าย
อืม
เดี๋ยวคุณเมย์ไปยืนบรรยากาศดีมากเลย เย็นสบายนี่ตอนนี้ตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงพอดีเลยไม่ดีจังไม่มีแดดใช่นะคะ
ไม่มีแดดเลยนะ
ก็คือว่าเพื่อนๆต้องกดมาที่ ค่ะโอเค ก็คือเพื่อนๆต้องกดมาที่จุดกางเต็นท์หาดเล็บยาวนะคะ ถึงจะมาถึงที่นี่ได้นะ
ใช่
จุดกางเต็นท์หมู่บ้านหาดเล็บยาวนะคะ
บรรยากาศดีมากเลยดูดิ
ใช่ดูดีเขียว
เขียวเป็นทุ่งหญ้าฝั่งนู้นเป็นน้ำนะ
มา กนะ เป็นน้ำนะ แล้วก็คนไปริมน้ำกันน่ะ ตอนเย็นจะมีปล่อยแพะกับแกะนะคะ
เออ
ให้เราสามารถแบบถ่ายรูปกับน้องๆได้แต่ตอนนี้เรามาตอนบ่ายเราก็จะไม่ได้เห็นแพะ ก็มีอยู่นะน่ะ เหมือนมีแพะอยู่นะ
เออเหมือนมีอยู่นะ
โอ้แดดเริ่มมาแล้วเราถ่ายรูปกันก่อนละกัน โอเค
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่จุดที่เขากางเต็นท์กันนะครับ
ทางมันไม่เรียบนะ มันก็จะกึกกักกึกกักนิดนึงนะเพื่อนๆ
อืม
ข้างล่างนะ ตอนเย็นจะมีแพะกับแกะด้วยแต่ไม่รู้ตอนนี้มีเปล่า ถ้าเราฟลุกเราก็จะเจอนะ
มีแพะกับแกะด้วยใช่ไหม
เขาจะปล่อยมากินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็จะไปถ่ายรูปกัน
อืม
ถ้ามาตอนเย็นนะเออแต่นี้เรามาตอนบ่าย เพราะว่าตอนเย็นเรากินข้าวแล้วเราก็ขี้เกียจมากันเมื่อวาน
เออ
เอาแหละไปรถเราจะลงได้เปล่า
ต้องลงได้สิ
น้องพันล้านจะไปได้ไหม ฉันฟังอยู่
นะครับ
<laughs> ฉลาดไป
โอ้ ทางมันค่อนข้างจะกระโดดนะ
ใช่ใช่เกิดโดดมาก จะได้เคลียร์ๆเพื่อนดู ว้าว
สวยมากเลยนะ
สวยมากวันหลังต้องมาตอนเย็นๆนะ
อืม
มาสี่ห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นแอ่งอย่างนี้หรอ
ไปเลย
โอเค ได้น้องพันล้านมาได้อยู่ ว้าว โอ้เขาเปิดให้กางเต็นท์อย่างนี้เลยเนาะ
อืม
แล้วเขาเข้าห้องน้ำกันยังไงล่ะ
ห้องน้ำไม่รู้อยู่ที่ไหน
นั่นสิเข้าห้องน้ำกันยังไง
อะไรมันขึ้นเตือนอะไร
ไม่รู้เลย น่าจะเอ่อโปรแกรมหรือเปล่า ว้าว มีคนเล่นว่าวด้วยอู้บรรยากาศดีจังเลยเนาะ
อืม มีคนเล่นว่าวด้วยแต่ในนี้มองไม่เห็น
อืม อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยว เปิดหน้าต่างถ่ายก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวไม่เปิดหน้าต่างถ่าย ที่มันกว้างมากเลยเนาะ
อืมกว้างมากเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างถ่ายเลยพี่บอย จะได้ชัดๆนั่นน่ะมีแพะมีแกะ
อืมมีแพะมีแกะด้วยรถคันนี้มีว่าวเต็มเลยนะเขาปล่อยว่าว
ว้าว โอ้ดีจังเลย
เห็นว่าวไหม
เขาน่าจะขายนะ
อืม
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
ก็น่าจะขายว่าวนะ
เขาน่าจะขายใช่ นี่มีแพะมีแกะด้วย พี่บอส มีอยู่นะ
แพะแกะมันไกลมองไม่เห็น
เอ๊ะเราจะไปยังไงนะ มันเป็นเนินอะมันเป็นเนิน น้องพันล้านจะข้ามได้ไหม
ได้เนี่ยตัดนี้ไปเลย
ฉันฟังอยู่
ตัดนี้ไปเลยเนี่ยซ้ายเนี่ยเออ
ตัดนี้ไปเลยใช่ไหมอืมอ่า เราไปดูแพะกันดูแกะกันเนาะ เห็นยังเห็นแพะเห็นแกะยัง
เห็นละ
เห็นแล้วเนาะโอเค
เดี๋ยวจะซูมเข้าไปหน่อย
อ่ะ
ช้าๆนะนะ
ถ่ายข้างนี้ก็ได้ ถ่ายข้างนี้เห็นไหมไหมนี่ไง
อืมติดเธอต้องถ่าย ซูมเอาแล้วกัน
นี่อุ้ยเยอะเลยอ่ะ อุ้ยน้องกินหญ้า จ้าเอ๋ น้องกินหญ้าให้นมวัวให้นมอะไรได้นะคะ เขาพาน้องเปิดปล่อยน้องๆมากินหญ้านะ อ่าอุ้ยน่ารักจัง น่าจะถ่ายรูปได้แต่น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เอออุ้ยมันปล่อยไปตรงนู้นเยอะด้วยอ่ะพี่บอส
อืม ไปถึงนู่นเลยนะ
เยอะเลยอ่ะไปถึงนู้นเลยอ่ะ อืมดูดีมันเดินเฉยเลยอ่ะ แล้วเขาก็กางเต็นท์กันริมอย่างนี้เลยเนาะ
อืมแล้วเขาเข้าห้องน้ำยังไงวะ
อืม นั่นน่ะสิ อ่ะพี่บอสไหนพี่บอสถ่ายข้างนู้นก่อนผมไม่ขอถ่ายอันนี้ก่อน ไปดูกัน
นี่เราอัดยาวมาเลยนะเนี่ย
อืมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศไง
อืม
เนี่ยเพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ได้นะแต่ไม่แน่ใจว่าติดต่อใคร อ่าเนี่ยเขาเขาถ่ายรูปลงไปถ่ายรูปกับแพะเห็นไหม
อืม
อืม โอเคเดี๋ยวคุณเมย์พาลง เดี๋ยวคุณเมย์จับตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุณเมย์พาลงพี่บอสอยู่บนรถก็ได้ค่ะ
อืม
อืม อ๋อซื้อหญ้าให้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมย์พาลง โอเค โอ้บรรยากาศดีมาก อืม <laughs> น้องก็น่ารักนะ เออ น่ารัก มีนมนะคะเราสามารถซื้อนมนะแล้วก็ ซื้อหญ้าให้น้องได้นะคะ ว้าว ก็เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะแล้วก็แต่ถ้าไม่มากางเต็นท์มาเที่ยวสระบุรีก็แวะมาให้อาหารน้องๆได้นะคะแล้วก็ มีจุดชมวิวเยอะเลย เนาะมีแพะหลายฝูงเลยนะคะ ชอบไหมคะ
บรรยากาศดีมากเลย
เนอะอยากดีมากเลย
แต่บางคนเอาเก้าอี้เข้ามานั่งอะนะ
เอาเก้าอี้มานั่งเล่นได้เลยนะเออเราก็มีนะเก้าอี้อ่ะ <laughs> เอาเก้าอี้มานั่งชมชมวิวใช
เออเก้าอี้มานั่งเออ เอาเก้าอี้มานั่งชมน้ำใช่ไหม่
นะคะ
เอาอาหารมานั่งกินอย่างเงี้ย
ใช่ปิกนิกได้นะที่นี่หรือว่าจะกางเต็นท์ก็ได้นะคะอ่ะอ่ะก็รีวิวประมาณนี้นะ
เออ
อย่าลืมนะ กด จี พี เอส มา ให้ถูกนะคะ
นี่ก็ระหว่างทางกลับของพวกเราเนาะ
อ่าโอเคค่ะ ก็แวะให้ดูนะแวะรีวิวให้ดู
แวะแวะเออ จะให้นมหรือให้กระถิน
อ่า เดี๋ยวเราจะให้ให้อะไรดีอ่ะ ให้กระถินแล้วกันเนาะ
อืมกระถินก็จะเป็นต้นตัวเองให้แล้วกันเดี๋ยวเขาถ่ายให้
อ่ะพี่บอสให้มะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะ
เอากระถิ่นใช่ไหมคะ
ค่ะยี่สิบบาทนะคะ ลองดูก่อนนะ มีเศษตังค์แค่นี้ ไม่มีเงินสด
หนูขอบอกวิธีการให้ก่อนนะคะเวลาให้นะคะ
ได้ค่ะ
มือหนึ่งถือกำหนึ่งแบบนี้ แล้วก็อีกมือหนึ่งให้เขาทีละก้านนะคะยื่นต่ำๆเอาออกเอาออกจากห่างๆตัวนะคะ
อ่า
อย่ายกสูงมือที่ให้มือนี้อย่ายกสูงอย่ายกสูงนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะตะปบ
อ๋อ กระโดด
ใช่ค่ะเดินไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ถ้าพี่จะถ่ายรูปเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ก็ได้ค่ะ
ถ่ายให้นะ
ได้ค่ะได้
มันไปรีบเอ้ย
ต้องเดินไปที่กว้างๆนะคะ อย่าเอาใกล้รถกลัวเขาจะ
เอาเหรอเหรอ
เดินไปที่กว้างๆก่อนสิ
นี่นี่นี่ไงกำลัง
เดี๋ยวมันลุมเข้ามาเห็นไหม
ลุมนะเนี่ย มันจะกระโดดไหมเนี่ย
ลุมเข้ามาเต็มเลย
ถ้าพอเขางับแล้วก็ปล่อยทิ้งให้เขาเลยค่ะ แล้วก็หยิบก้านใหม่ได้เลย
อ๋อโอเค ถ่ายอยู่ว่า
ถ่ายอยู่
ทิ้งเลยนะ โอเค
ถอยหลังไปเลย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอเค
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง
โอ้
หนึ่งสอง
โอเคโอเคใจเย็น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 
ปล่อยเลยก็ได้ฮะ
ไปเลยนะโอเคอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวมั่ง เปลี่ยนตัวมั่งแม่ตัวนี้เดินตามเลยดูดิ
มีกระถินมีนมป้อนแพ้ค่ะ
เฮ้ยมันกัดกันน่ะ มันกัดกันน่ะ
พี่ถือถือสองมือแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาลงสองมือเลยจะได้จะได้สวยๆค่ะนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
สวยมากค่ะ
เอ้ย
คนละยี่สิบสามขวด มองกล้องนะคะ มองกล้องนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตกใจมันกระโดดไง bye bye นะ ไปแล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ให้
เป็นประสบการณ์ที่ตกน่าตกใจมาก
ให้อาหารแพะแล้วนะ
อ่าใช่ค่ะ โอเค
อ่ะ ยังไงต่อพลิกกลับมาข้างนี้เธอมาบังคับต่อสิ
อาจจะกันคลิปหน้า
อ้าว มันบังเห็นไหม
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไปคาเฟ่ต่อ
โอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่คาเฟ่ต่อแล้วเดี๋ยวเราไปรวมอยู่ในเซตเดียวกันเลยแล้วกัน
อ่าได้ค่ะ โอเคนะคะ